กินเขาฝนตกพยุเขาไปใส่บัไลายไปกินตัวนางเลยอันนี้มันไปเห็นคัดพอคัดแม่นี่นั่งคนหูนี่คนหูคนหูคนพอ โอ้กนูกโูโอ,โอ,โอ้แข่งเียน่าว,วาาายินดีกัเขาฮะยิกดียินดกเลยนาวบุลุนอนอ <c oughs> นอนูนอนหดอโอ้โอ้โอ น้เป็นน้ำนะแท่บ่อสักค่ไหต้มต้มหมูตั้มสุภาพต้มหมูก็สุภาพเมื่อเช้าเกินตุมไก่เนาะเนาะเาเบื่อตุ่มไก่เขาเมื่อกินตัวนี้เองเนาะไปอยู่เขาไปแส่บ่ไร มื่นไปมองเห็นอะไรอยู่บ่มอไปตรงเนาะมือน pai, ม b ó? B ó ไปตรงเห็นไอ้เไปเห็นมือนฮะหนาว่ะอืมหนาน มนิมินมิลุกโอ้ยจาอนี้พ่อไ <laughs> ม่ไานต้คนตื่น,นิดเอาเอาไปละโอ้บิดทิ่โอ้ย <laughs> เอาเพี่พี่หมต่นลูกสี่ กินวันนี้หมครับไม่กินกระไรดีไม่อ้ยโอ้อีกอะไรเจ้าแม่อสางไอหมูเอ้ยสยเจบกคลิปก่อนเนาะจบก่อนเนาะส่คลิปเนาะ